แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ วัฒนธรรมลงพื้นที่คัดเลือกชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีระดับประเทศที่จังหวัดแพร่ค่ะ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา ที่วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงจังหวัดแพร่ นางสาวดารุณีธรรมโพดล และนางจันทิมาจริยเมโธ ที่ปรึกษากระทรวงวัฒนธรรม นายชนะพงษ์สังอุดม นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ นายมนัสอนันต์ ควรพันธ์ นักประชาสัมพันธ์กระทรวงวัฒนธรรม ลงพื้นที่ประเมินคัดเลือกผลงานเชิงประจักษ์ชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีระดับประเทศ จาก ยี่สิบ ชุมชนคัดให้เหลือ สิบ ชุมชน เพื่อเป็นสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีระดับประเทศ ณ ชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุช่อแฮ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ โดยมีพระโกศัยเจติยารักษ์ ประธานชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุช่อแฮ และคณะชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุช่อแฮ และเครือข่ายนำเสนอผลงานเช่น นายอนันต์แดงชนะ กำนันตำบลช่อแฮ นายสมคิดยานาแก้ว ผู้ใหญ่บ้านชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุช่อแฮ นายอดุลไหลทุ่ง นายกเทศบาลตำบลช่อแฮ โดยมีนางกรวรรณสุมาศ วัฒนธรรมจังหวัดแพร่ นายอภิรักษ์อิมจิตอนุสรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพื้นที่ประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง คณะผู้นำชุมชน คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลช่อแฮและชุมชนให้การต้อนรับ โดยคณะกรรมการของกระทรวงวัฒนธรรมลงพื้นที่ประเมินคัดเลือกผลงานเชิงประจักษ์ชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีเช่น ที่วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง ไหว้พระธาตุ ไหว้พระเจ้าช่อแฮ พระเจ้าทันใจ ชมพิพิธภัณฑ์เล่าขานตำนานพระธาตุช่อแฮ การฟั่นเทียน บูชาดวงชะตา การทำดวงประจำวันเกิดการทำสวยดอกไม้ ชมนิทรรศการหลักสูตรวัดพระธาตุช่อแฮ โดยมีนายอภิรักษ์อิ่มจิตอนุสรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพื้นที่ประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง นำนักเรียนโรงเรียนบ้านป่าแดง อำเภอเมืองแพร่ เสนอชมยนต์กัดก้อมครัวกินลำช่อแฮ จากนั้นเดินทางโดยรถรางไปชมแหล่งเรียนรู้แปรรูปสมุนไพรพื้นบ้าน แม่ครูกาญจนาทองคำ แหล่งเรียนรู้ผ้าด้นมือคริสตจักรสามัคคีธรรม ชมกัดมั่วครัวแหลงบ้านใน ชมจุดชมวิวพระธาตุดอยเล็ง และชมการสาธิตที่ของวัฒนธรรม วิถีชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวบ้านพันเชิง มีการสาธิตจำหน่ายแสดงศิลปวัฒนธรรม การสาธิตการประดิษฐ์บายศรีและกรวยดอกไม้จากใบตอง สาธิตการทำเครื่องสืบชะตา และสาธิตทำตุงชัย สาธิตสานตาแหลวและฝันเทียนมงคล สาธิตประดิษฐ์ตุงดอกไม้จากตอกไม้ไผ่ สาธิตทำอาหารพื้นถิ่นของกินพื้นบ้านเช่น ลาบแป้ แกงอ่อมแป้ แกงหยวกปลาย่าง ไข่ป่าม กล้วยปิ้ง ข้าวโพดปิ้ง น้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่ว ข้าวปันโบราณ ข้าวปันระเบิด ขนมเส้นน้ำใส การจำหน่ายอาหารผักและผลไม้พื้นถิ่นต่างๆของชุมชน เช่น น้ำพริกตาแดง ข้าวแตน ข้าวแคบ เมี่ยง ผักเสี้ยว ผักชะอมหน่อไม้ และมะเขือ พิธีฮ้องขวัญและชมการฟ้อนสีเมืองเวียงโกสัย การแสดงตีกลองปูจาจากนักเรียนโรงเรียนเมืองแพร่ การแสดงฟ้อนกลองอืดโดยแม่ครูกาญจนาทองคำ แสดงดนตรีพื้นเมืองโดยกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ
หลอมแล้วก็มาทำเป็นแผ่นยังไง ไม่ตอนที่หลอมก่อนใช่ไหมต้องไปเทียนที่ต้องต้องต้องเรียกอะไรต้องไปต้มก่อนไหมให้ละลาย ไม่ค่ะเป็นอย่างนี้เลย
เอาไปพึ่งแดดให้ให้
พึ่งแดดแล้วพออ่อนตัวปุ๊บมันอยู่ในกระติก ตอนแรกมันแข็งตัว ต้องเอาไปตากแดด
หรือว่ามันอ๋อมีกลุ่มค่ะมีกลุ่มตัดเอง
สมาชิกกลุ่มเขามีหลายคนค่ะเขาจะมารวมตัวกันสิบ
ห้าคน แล้วก็มาทำที่วัด
ค่ะ
ทุกวันนะคะท่านค่ะ
ก็ที่วัดก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้สามารถมาทำได้ หรือจะทำที่บ้านแล้วก็ส่งมาก็ได้ นะให้ได้อิสระ แต่อยากจะให้นักท่อง
ทำไมทำไมมีตัวเดียว
เรารู้จักหลวงพ่อเจ้าวาดไหม รู้จักหลวงพ่อเจ้าวาดไหมเออ
เที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนคุณธรรม วัดพระธาตุช่อแฮ เย้ ได้ครับ โอเคเนาะ
เวลาเราจัดพิพิธภัณฑ์ก็รัตนาตั้งพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ ที่สำคัญเราจะเห็นได้ว่ามีผ้าแท่นพระเจ้าแล้วก็ผ้าเพดานพระเจ้า จะแตกต่างกันมากนะอันนี้คือผ้าเพดานอันนี้คือผ้าแท่นพระเจ้า ก็จะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งในโลกที่มีผ้าที่เรายังคงรักษาไว้ นะนี่คือผ้า
อันข้างบนนี่ใช้ใช้แทนฉัตร
เออใช้แทนแทนฉัตร
ถ้าเป็นภาคกลางนี่จะเป็นฉัตร
เป็นฉัตร
ถ้าเป็นโบราณล้านนานี่ทำเป็นผ้าเพดาน
ผ่านมาเจ็ดสิงหาที่ผ่านมาพอดีเลย โอ้ยนั่นแหละแน่นอนก็เป็นบรรยากาศเล่าเรื่องมาแม่คน เรื่องราวพระเจ้าทรงเกิดขึ้นที่นี่ ณวัดพระธาตุช่อแฮ เราจะนำเรื่องเรื่องราวนี้เป็นประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ มานำเสนอด้วย ความเป็นชาติพันธุ์ที่ถามที่
ช้างสวยช้าง
ความอุดมสมบูรณ์ของมัน